นี่เนาค้างอยู่ตัวนึงนี่ใช่ป่าวะใช่สิเขาโง้งด้วยนี่
เขย่าเลย
อ้าวถอยถอยเจจะเขย่าแล้ว งั้น
ยังไม่รู้อ่ะ ยังไม่เอ้ย
ล่วงแล้วนะข้างหน้าเนา เออ มีอีกเปล่า
ว่าไม่ใช่เขาโง้งอ่ะ
มีอีกเปล่า
มี จับที่ต่อ
เยอะยัง
ได้กี่ตัวแล้วหมา
ยังไม่ค่อยเยอะเลย
ไหนมาเจดูดิเยอะยัง
ยังไม่ค่อยเยอะเลยนะ
ยังไม่เยอะอีกเหรอ โอ้นี่ไงแอบอยู่ข้างล่างก็มีนี่
เยอะไหม
นี่
เยอะไหม
เยอะแล้วแต่เอาอีกกวางสวย
กวางป่า
กวางป่ากวางชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดกัดเอาปิดฝาไว้เดี๋ยวมันบิน
ไป
มีร่วงแต่เราหาไม่เจออยู่นะ
เพราะมันตัวเล็กไงเตี่ย
ไม่มันเดินหนีไง
ไปไปหาที่ต่อไปกัน
เน่าร่วงมาแล้ว
เร็ว
นู่น เห็นเปล่านอนอยู่นู่น เดินไป เดินไปอีก เออ
ไอ้งู
ไอ้งงเลยเหรอโอ้โห ไอ้งงซะด้วย
ต้นไม้ต้นนั้นน่ากลัวมากเหมือนมันเอาปากอ้าปากจะมางับเราเลย
อ๋อ ลากมา เออไปขึ้นไป
มันจะขึ้น
ปึ๊บดันตูดมา ต้องดันตูด ต้นนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้นต่ออีกต้นหนึ่ง
โอ้โห
นี่ ต้นนี้ได้เยอะนะนี่ ต้นนี้ได้เยอะอยู่ ได้เขางงตัวใหญ่มาด้วยครับ อืม
เรื่องอะไรเขาโง้งตัวจริงเตี่ยไม่ใช่เขาโง้งไอ้เล็กๆ
อืม อ้าวปิด ไป
ไป เอาก็ไม่มีอ่ะ
ใช่เปล่าพี่ดำๆเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ
เหมือนจะใช่
ใช่พี่ อ้าวไปดูนะมันจะร่วงตรงไหนไปดูเอา ไอ้รูดำรูแดงเลย
เฮ้ยใกล้ร่วงแล้ว
ร่วงยัง
ใกล้ร่วงแล้ว
เฮ้ยร่วงแล้ว
ร่วงแล้ว ลงไปในกอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป้ไอ้กินี่หว่า นี่ไอ้กิแดงครับเฮ้ย เปียวเปียวเปียว ลงไป มับ
ไม่ชอบอ่ะเนี่ย
มีไหม
ไม่มีแล้ว เหมือนเรากำลังเหยียบมันอยู่ ไปต่อไม่ได้ ต้นไม้เขาใหญ่ขึ้นนะ
นี่ปิงโอ้โหสามสี่ตัวนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเจียดึงมาให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้ว
หนูคอยดูนะเผื่อมันจะร่วง
อืม
เอา นี่เดี๋ยวเจียจะจับให้อีก
ห้ามเขย่าสิ
ท่านผู้ชม จับอยู่สามสี่คู่เลยครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆจับกันมันทิ้งตัวลงมาหาไม่เจอ นี่ครับกำลังเป็นแฟนกันอยู่เลยคู่นี้เอ้า
โอ้โห
เอาเอาเอาดูดูดูลงแล้ว
ไม่ร่วงแล้ว
ในนี้มันทำอะไรมาวะ
มันขึ้นเพิ่งขึ้นจากดินเอาหนูเอาใส่ตะกร้าเร็วมีอีก นี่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 อยู่อยู่
เสีย
หืม
เออ
ไม่กวางตาย
ไม่ตายได้เอ้า เหยียบเหยียบเหรอ ไหนอ่ะ
อืม
โอ้ตายนานแล้วช่างมัน นี่ไอ้กี่น้อย <laughs> อ่ะ ปิดฝาหนูเดี๋ยวบิน มีไหมผี มามามาเปิด นี่ น้องนอนหงายอยู่นู่น นู่น เห็นเปล่าท้องแดงๆอ่ะ งงเลยกิ โอ้ยกิแดงด้วย เอาดูไหม เอาดูใหม่นะ โอ้โหล่วงในป่านู้นตัว ข้างหน้าเนี่ย นี่ล่วงตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เหรอ
มี
ล่วงหนึ่งตุ๊บเมื่อกี้เนี่ยปิง เป็นไงมันนะ หนูลูกปวก เกียเดียวว่าใช่นะ
อืม
แล้วมันไปทางไหนวะ
อ่ะใหม่ ลงสองตัวไม่ได้เลย
มันนั่งอยู่นั่นแหละตัวเองอะ
เอ๊ะยืนดูยืนดูเร็วเดี๋ยวเขย่าแล้ว อืมไม้ อืม
นู่น
อืม
กวางตัวเมีย <laughs> เออ เอา ตรงเป้ๆเนี่ยใช่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเออ
ตัวเมียกว่า
เออเก็บหมดเก็บหมดตัวเมียก็เก็บ
มันจะได้มีอะ
เอาดู อืมลวกไหนนู่น ไหนวะน่ะ
ไหน
ไหนเยอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นร่วงตรงนี้
นี่งงงงร่วงนี่ เรา นอนอยู่นะ อืมร้องดีว่ะไอ้ตัวนี้ร้องดีว่ะ
น้องไหนเตี้ย
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ เอามีอีกมีอีกเขย่าอีก เอาไปดูไปดู เกมช่วยกันดูเร็ว โอ้โหนี่ปิงกล้องมากล้องมาเลย
ไปดูต้น โอ้ยทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ จับก่อนจับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
งั้นขอดูกล้องหน่อย
นี่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ลวงลวง
นี่ครับ โอ้โหฉี่ใส่มือผมเลย เจอไหมเป้
เออมันออกไม่ได้ โอ้โหตัวนี้มันเกาะแน่นเปียก
อืม
อ่ะเอานี่ไปด้วย
เดี๋ยวไปนะตัวนี้
ฉี่ใส่มือเตี่ยเหรอ
อืม
เฮ้ย
โอ้โห แม่งทำไมดื้อขนาดนี้วะ
เดี๋ยวเปล่า
เออดีเขาไม่ชอบ บ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
เยอะแล้วเนี่ย
ยี่สิบสองตัวนั่นเถอะ
เหรอหนูนับเหรอ
ไม่ได้นับคิดเอาเอง
เออ
โอ้โหว่าจะขี่รถชนแขนแล้ว
มีอีกไหมต้นแบบเนี้ย ไม่มีแล้ว ก็ดูมันจะร่วงนะ เอาได้เปล่าเนี่ย
เป็นน้ำ
มีแต่หนาม เอาละเริ่มรู้ตัวแล้ว ไปดูมันร่วงแล้ว เอา เห็นไหมจับเลย อืม อ๋อมีตัวเดียว มีต่อ ตัวเดียว ไป
อืม ตะกร้า
เจอแมงทับทิมทองหนึ่งตัวครับ อ้าวเก็บไปใส่ตะกร้าเฮ้ยมันจะโดนแมงกว่างกินไหมนะ
โอ้โห
ไม่กินหรอกแต่เถอะ อยู่กันได้
เอ้ยถ้ามัน มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยเตี่ย
อืมใช่ปะ ไปปิด
ถ้ามันกินอ่ะ
เฮ้ยหนีบมือไอ้ตัวนี้นี่ เอาตัวนี้มือเข้าไป เออไป เดี๋ยวโดนทับทิมทองกินพวกมึง
เอเลี่ยนกิน
อืม นี่ครับท่านผู้ชม เจอแมงทับทิมทองอีกแล้วนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกแมงทับทิมทองแต่บ้านผู้ชมจะเรียกอะไรไม่รู้นะครับแสดงความคิดเห็นบอกผมได้นะครับ นี่หนึ่งตัว เอ้ยตัวนี้ตัวน้อยเป้ตัวนี้ตัวน้อย
พี่คนนี้มี
นี่ นี่ครับเออนอนหงายเลยเก้งตายอ้าวใส่ลงไป
เก้งตายแต่ไม่ตายแค่นั้นเลย
ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนู่นนู่นเห็นไหม
เห็นแล้ว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เขย่าเลย
เดี๋ยวอย่าเขย่าเลยล่วงอันนี้จับได้
นะ
อ่าเดี๋ยวจับเองเป็นไงแล้ววะมองไม่เห็นว่าขึ้นมาเงี้ย ขึ้นมา ละอยู่นี่อยู่นี่
เคยเสียวอ่ะ
มับ
พี่ได้แล้วทุกคนเขาชอบ
นี่ครับอีกหนึ่งตัว <laughs> ตัวน้อย <laughs> อ้าวใส่ลงไป
ได้ห้าตัวแล้วนะ
อ้าวปีดได้กี่ตัวแล้วตัวนี้
ห้าตัวนะ
ห้าตัว มีเปล่าเดี๋ยวเสียดูก่อน ไปหมดละ
ใช่
ไปดูต้นอื่นต่อ
ได้เรื่อยๆ
นี่ครับท่านผู้ชม พอแล้วครับวันนี้ พาเด็กมาหาแมงกวางเล่น
แต่ได้ครับ
ได้หลายตัวอยู่นะครับแล้วก็มีของแถมเป็นแมงทับทิมทองนี่ครับตัวสวยเลย โอ้ยตัวนี้จะออกแล้ว คลิปนี้ก็คลิปเบาๆนะครับจับแมงกวางให้เด็กเล่น
เสียดูมัน
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกสนุกทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับเต้สวัสดีกล้องเร็ว
สวัสดีครับ
เออ